ขุมทรัพย์ กึ้งเฉลิมชัย คว้าใจนางเอกคบต่อ เอ๋ชนม์สวัสดิ์ อีกหนึ่งนักกิจการที่หลายคนรู้จักกันเป็นอย่างดีค่ะสำหรับกึ้งเฉลิมชัยไฮโซหมื่นหล่อที่คนในวงการบันเทิงนั้นรู้จักกันเป็นอย่างดีปัจจุบันกึ้งเป็นกรรมการผู้จัดการใหญ่ และประธานเจ้าหน้าที่บริหารบริษัทโทริเซนไทย อดีต ยังเคยเป็นนักแสดงละครโทรทัศน์และพิธีกรรายการโทรทัศน์กึ้งเกิดเมื่อวันที่ สี่ พฤศจิกายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบเอ็ด ที่กรุงเทพมหานคร ปัจจุบันอายุ สี่สิบสาม ปีเป็นบุตรของนายประยุทธ์มหากิจสิริ ผู้ถือหุ้นโรงงานผลิตกาแฟเนสกาแฟ และอดีตกรรมการบริหารพรรคไทยรักไทย จบการศึกษาระดับปริญญาตรีในสาขาเศรษฐกิจ และการตังจากมหาวิทยาลัยซัฟโฟกสหรัฐอเมริกาและปริญญาโทสาขาเศรษฐกิจ และการตังจากมหาวิทยาลัยบอสตันสหรัฐอเมริกาและมีความสัมพันธ์อันแน่นแฟ้นกับ นายพานทองแท้ชินวัตรบุตรชายดรทักษิณชินวัตรกึ้งเคยเป็นพิธีกร รายการไอสไตล์ทางไอทีวี รายการเบื้องหลังทางททบห้าเป็นนักแสดงละครโทรทัศน์หลายเรื่อง ด้านกิจการเคยดำรงตำแหน่ง กรรมการผู้จัดการบริษัทเล็กวูดคันทรีคลับจำกัด กรรมการฝ่ายงานวิจัยและพัฒนาการตลาด บริษัท ไทยนอกด้านหัวใจอย่างที่ทุกคนรู้กันพีคสุด เจ้าตัวเคยตกเป็นข่าวกับนางเอกถึง สิบเอ็ด คนหนึ่งในนั้นคือสาวเจนี่โดยเรื่องราวของเจนี่ช่วงปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก จดทะเบียนสมรสกับอดีตสามีเอ๋ชนม์สวัสดิ์อัศวเหม ซึ่งในตอนนั้นเจนี่และน้องเพลง ชนธิดาบุตรสาวของเอก็เป็นบัดดี้ซีกันแถมชีเทียนยังเคยเล่นละครกับเจ๊ตู่นันทิดาเรื่องกรุงเทพราตรีเล่นเป็นแม่บุตรกันด้วยตอนนั้นสื่อทุกสื่อทั้งฝั่งการเมืองและบันเทิง ต่างโหมลงข่าวของทั้งคู่และเจนี่ก็ถึงขั้นขึ้นแท่นมาดามปากน้ำอยู่กินได้ไม่นานก็มีกระแสร่ำลือว่าความรักของเจนี่เอไปไม่รอดตามมาด้วยข่าวลือจบไม่สวยกับสามีและไม่นานถูกมอง ว่าต้องเป็นโจทย์กับชีเจนี่ก็คือสาวจ๋าณัฐฐาวีรนุชทันทีที่วีเจจ๋าเลิกรากับอดีตคนเคยรักอย่างกึ้งเฉลิมชัยในตอนนั้นกึ้งก็มาคบกับเจนี่แบบเร็วว่ากบแถมยังมีภาพถักผมทรง เดียวกันออกมาเป็นหนามตำตาตำใจอีกจ้าทำเอาจ๋าร้าวลึกเหมือนโดนแทงที่ขั้วหัวใจสักพักใหญ่ จ๋าก็โพสต์คลิปวิดีโอคนแย่งกินกาแฟทำเอาชาวเน็ตต่างเผือกกันยกใหญ่แต่จ๋าก็พลิกเกม เป็นนางเอกสวยๆออกมาบอกว่าที่ต้องเลิกกับหนุ่มกึ้งก็เพราะว่าทัศนคติไม่ตรงกันไม่ได้มีมือที่สามส่วนเจนี่เงียบกริบไม่พูดอะไรเลยคร่าต่อมาไม่นานนอกจากเปิดตัวกันในฐานะคนพิเศษ ต่อเพื่อนพ้องน้องพี่แบบไม่มีกักแล้วคู่หวานกึ้งเฉลิมชัยมหากิจสิริและเจนี่เทียนโพธิสุวรรณดูจะแฮปปี้กับหนทางเชื่อมสัมพันธ์ที่ไม่มีอะไรขวางกั้นอีกต่อไปเพราะข่าว exclusive จากคนใกล้ชิดไฮโซหนุ่มแง้มว่าครอบครัวฝ่ายชายเริ่มจากไฟเขียวหากกึ้งจะเลือกว่าที่สะใภ้ให้กับครอบครัวเป็นสาวงามนามเจนี่ก่อนสัมพันธ์จบกันไปอย่างน่าเสียดายโดยฝ่ายหญิงเผยว่า ไม่ได้คุยกันแล้วค่ะเจนี่ว่าการกระทำของเขามันทำให้เป็นคำตอบที่ตัดความสัมพันธ์แปลว่าเขามีมือที่สามเจนขอไม่พูดรายละเอียดอะไรนะครับเพราะจริงๆเจนก็ไม่ได้อยากจะกล่าวถึงบุคคลอื่นหรือพูดถึงคนอื่น เจนขอไม่พูดว่าอะไรยังไง ไม่ลง detail ทางฝ่ายชายพูดผ่านสื่อเป็นครั้งแรกถึงความสัมพันธ์กับอดีตสาวคนสนิทเจนี่เทียนโพสุวรรณรวมถึงผลกระทบที่ได้รับมันเป็นการเดินทางของคนสองมีทุกสุขเรื่องราวดีๆความทรงจำดีผมกับคุณเจนี่เรียกได้ว่ามีการผ่านอุปสรรคมาเยอะผ่านปัญหาด้วยกันมาเยอะสรุปสั้นๆก็คือจริงๆแล้วความสัมพันธ์ผมกับคุณเจนี่ให้เกียรติซึ่งกันและกันผมให้เกียรติคุณเจนี่คุณเจนี่ให้เกียรติผมและเราปฏิบัติต่อกันอย่างเท่าเทียมกันและผมขอยืนยันว่าผมไม่เคยทำผิดต่อคุณเจนี่และขอให้ความมั่นใจว่าเราสองคนไม่ได้ทำผิดต่อกันและ กันอย่างที่บอกว่าผมจะจดจำเรื่องราวดีๆรู้สึกดีๆมีคนตั้งประเด็นถึงเรื่องมือที่สามกึ้งกล่าวว่าจริงๆเรื่องนี้เป็นเรื่องของคนสองคนอย่าให้เรื่องอื่นๆที่ตอนนี้กลายเป็นเรื่องที่เกินความจริงไปหมดแล้วขอบคุณครับจากนั้นกึ้งก็เดินจากไป